สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 18 กันยายน 2566 เราก็ไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนกันเลยนะครับ ว่ามีผลเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 บอร์นมัธเสมอเชลซี 0-0 และเอเวอร์ตันแพ้ให้กับอาร์เซนอล 0-1 เราไปดูตารางคะแนนกันบ้างนะครับ อันดับที่ 1 แมนเชสเตอร์ซิตี้มี 15 คะแนน อันดับที่ 2 ท็อตแนมฮอตสเปอร์มี 13 คะแนน อันดับที่ 3 ลิเวอร์พูลมี 13 คะแนน อันดับที่ 4 อาร์เซนอลมี 13 คะแนน และอันดับที่ 5 ไบรตันมี 12 คะแนน ต่อไปผลฟุตบอลลาลิก้าสเปน เป็นนัดที่ 5 เรอัลมาดริดชนะเรอัลโซเซดัด 2-1 เกตาเฟ่ชนะโอซาซูน่า 3-2 บียาร์เรอัลชนะอัลเมเรีย 2-1 เซบีย่าชนะลาสพัลมัส 1-0 เราไปดูตารางคะแนนกันบ้างนะครับ อันดับที่ 1 เรอัลมาดริดมี 15 คะแนน อันดับที่ 2 บาร์เซโลนามี 13 คะแนน อันดับที่ 3 แอตเลติกบิลเบามี 10 คะแนน อันดับที่ 4 กิโรนามี 10 คะแนน มาต่อกันที่เซเรียอาอิตาลี มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับ กายาลีเสมออูดิเนเซ่ 0-0 มอนซาเสมอเลเช่ 1-1 โฟซิโนเน่ชนะซัสซูโล 4-2 และฟิออเรนติน่าชนะอตาลันตา 3-2 มาดูตารางคะแนนกันนะครับ อันดับ 1 อินเตอร์มิลานมี 12 คะแนน อันดับ 2 ยูเวนตุสมี 10 คะแนน อันดับ 3 เอซีมิลานมี 9 คะแนน อันดับ 4 เลเช่มี 8 คะแนน เราไปต่อกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันนะครับ ไฮเดนไฮชนะเวเดอร์เบเมน 4-2 ดาร์มสตัดท์เสมอโบรุสเซียกลัดบัค 3-3 ส่วนตารางคะแนนอันดับที่ 1 เลเวอร์คูเซ่นมี 10 คะแนน อันดับที่ 2 บาเยิร์นมิวนิกมี 10 คะแนน อันดับที่ 3 ไลป์ซิกมี 9 คะแนน อันดับที่ 4 สตุตการ์ดมี 9 คะแนน และเรามาปิดท้ายกันที่รีโว่ไทยลีกกันบ้างนะครับ ชลบุรี FC ชนะลำพูนวอริเออร์ 1-0 การท่าเรือ FC เอาชนะ PT ประจวบ FC ไป 3-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้อันดับ 1 เป็นแบงค็อกยูไนเต็ดมี 10 คะแนน อันดับที่ 2 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี 10 คะแนน อันดับที่ 3 การท่าเรือ FC มี 10 คะแนน อันดับที่ 4 เชียงรายยูไนเต็ดมี 10 คะแนน อันดับที่ 5 BG ปทุมมี 8 คะแนน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมา มีทีมไหนที่ทุกท่านทุกคนเชียร์กันบ้างครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องชายอิงหญิงยุ้ยกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ